สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมือนี้อันนั้นทั่วผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องครับมาเบิ่งเอางัวคู่ต้นครับ
ครับผม
บ้านหนองคูล่อง
ครับผม
ตำบลลำค้อม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ครับ
เอาครับคู่ต้นครับมือนี้เขามีจักแม่จักโคมจักตัวมือนี้
ตัวนี้มีอยู่หกแม่ครับ
อืม
หกแม่ทองครับผม มีแต่แม่ทองทั้งนั้นเลยครับ
หกแม่นี่มีแต่แม่ม่านมันทดหมด
แม่นมะม่านเบิดเลยครับ
โอ
ประกันทองเบิด้เลย
ประกันทองมันสุโต
แม่นครับ
แล้วมีโคมแม่ลูกบ่มือนี้
มื้อนี้แม่ลูกบ่มีครับ
โอ้โอ้พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวแม่ทองแม่ม่านเด้อครับราคา ถือตาถือใจ
ครับ
ต่อไปนี่ ทักมาหาคุณต้นเนาะ
ครับผม
เบอร์ผมขึ้นไปถาได้พี่น้องเด้อหรือคันอยากมาเบิ่งจังซี่เนาะ
ครับ
มาเบิ่งเอาตัวจริงว่ามันคือในกล่องในหยังบ่สิกะพี่น้องสามารถมาได้เนาะ
มาเบิ่งหน่อย
มากับบ้านนี้ครับบ้านหนองคูร่องนี่แหละครับตำบลล้อมค้อม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละพี่น้องแล้วก็ทางจากพ้นไปเวียงใหญ่เวียงน้อยเนาะ
แมนครับ
อยู่ติดเส้นทางสีนี้เนาะครับห่างจากเมืองพลมาประมาณแปดกิโล เอาพี่น้องบ่นี่คุณต้นเฮาเบิ่งไปเทตัวเลยเนาะ
แมนครับผม
เอาเบิ่งมื้อนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องมาเบิ่งแม่นี่ก่อนแม่นี่กับแม่ม่านเด้อครับแม่ม่านแม่ทองรับประกัน บัดนี้แม่ม่านแม่ทองรับประกันแม่นี่ทับพ่อได้เลยครับนี่
ตัวนี้ทับเอ่อพริกแดงครับ
ทับเจ้าพริกแดงเจ้าบราโวเนาะ
ครับผม
ครับบราโวพริกแดงเอา เปิดไปราคาส่ำใดครับนี่
ห้าหมื่นสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่พันพี่น้องโอ้
ครับท้องเจ็ดเดือนครับผม
ห้าหมื่นสี่พันทองเจ็ดเดือน ห้าหมื่นสี่พันนี่ ต่อได้ส่งพร้อม
ต่อได้ครับส่งพร้อมครับผม
อ่าพี่น้องเด้อบัดนี้จะได้ง่วแม่มานะครับนี่นี่ครับ เอส เค ครับตระกูล เอส เค ให้ลูกรับรองว่าแดงแน่นอนนี่พี่น้อง นี่ครับมือทับเพิ่นนะครับวันที่สามพฤษภาคมหกสี่เนาะ กำหนดคลอดไว้กุมภาพันธ์หกห้าครับวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้า นับจากมือทับพฤษภามาฮอดมือนี่ เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน การหลังปีใหม่แหละพี่น้องหลังปีใหม่ก็ประมาณบุญเดือนสามนี่แหละพี่น้องเนาะบุญกลุ่มของใหญ่นี่พี่น้องรุ่นกันเลยอาแม่นี่ ความสูงมันเท่าไหร่เนาะครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
มีร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
เป็นงัวลูกที่ใดนอครับพี่ทอง
ลูกที่สามครับผม
โอ้ลูกตัวที่สามไม่ทองเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกตัวที่สามไม่ทองครับ มาเบิ่งหลอกเบิ่งเล็บเนาะ สภาพเล็บโอเคนะครับเนาะสภาพเล็บดี หนากะถือว่าดีเนาะ
ครับผม
หนาออกแดงๆว่ามันนี่ออกสีแดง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  ดำดำแกมกันเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งบันท้ายครับ นี่มันบ่ให้เลี้ยวเบิ่งท้ายตัวนี้มันจะอายตัวนี้
อยากอายครับ
นี่ครับนี่ หนาขาดำได้พี่น้องไหมนี่หนาขาดำครับ ลูกนี่โอ้รุ่นเอาเนาะ
ครับ
ผมว่าพริกแดงนี่รับรองให้แดงแท้พุ่นนะครับเครื่องเพียรเพิ่นเตรียมพร้อมนะครับ นมชัดเจน ทกทืนถอนบ่มีนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับโอ้เขาท่าอะไรพี่น้อง เงินส่วนตรงส่วนต่างออกนะครับเนาะ มามาพี่น้องมา มาเอางัวแม่ม่านแม่ทองไปไว้ครับนี่ คลอดลูกตกปุ๊กลูกออกมานี่ ขั้นแมงได้แดงแดงจนจนนี่คักเลยเนาะ
ครับท้อง
กำไรมาแน่นอนพี่น้อง
ท้องเจ็ดเดือนครับ
อืมเอาไก่ด้วยนะครับบ่หลนบ่ดนบ่ดนได้เบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
บัดนี้เบิ่งแม่โตที่สองครับ
ครับ
ใกล้ๆกันมานี่ อู้แม่นี่สีดีพิมพ์นิยมตัวนี้แม่
ครับผม
เสียงสีคนมักนี่นี่อันแม่นี่ก็ท้อง
ท้องแปดเดือนครับ
แปดเดือนโหแห้งไก่กว่าแม่นี่ แม่ไก่กว่าแม่หันนะครับแม่นี่แปดเดือนได้พี่น้องนี่ มาท่าดอครับทับมาท่าดอไปเด้อครับนี่ เอามาเบิ่งมือทับครับ
รอบสอง
รอบสองเมษาเนาะ
เมษาครับ
เมษาหกสี่ครับกำหนดคลอดไว้กุมภา นี่ครับใกล้แล้วนี่ สองกุมภาหลังจากมกราแล้วก็ บ่แน่อาจสิไปปลายมกราก็ได้เห็นบ่เพราะว่าเขาเจ้ากำหนดไว้ซื่อ
ครับ
แม่นี่ครับ เป็นงัวบรรทายหนาได้พี่น้อง บรรทายหนาตึบเลยครับแม่นี่ ออกเสียงสี่คนมักเลยนี่ มาถ้าดอกกระแดงนี่พี่น้องเป็นงัวพอพันไล่เพิ่นขึ้นเทิงกันกันแท้เบิ่ง
ไปลูกไป
โอ้นะโอ้ครับว่าธรรมดาได้พุ่นนะเป็นงัวลูกใดครับในท้องนี่
ไป ลูกสองครับ
โอ้ได้สดตัวนี่แม่ แม่นี่ได้สดได้สีแบบนี้ครับสีคนมักได้นี่
ไงครับผม
อืมสูงหลายไปไหนขึ้นไหมนี่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
มีร้อยสี่สิบห้าบวก ทองทองสร้างอ่างดีครับลึงกระชับ กะไทย ผสมบามันมาหน่อยๆนะครับแม่นี่บันท้ายหนาได้ตัวนี้เนาะ
ครับผม
บันท้ายหนาสภาพเล็บโอ้นั่งฟ้าเลยครับสภาพเล็บสวยนะครับเนาะนี่หนาครับ หนาเด็ดสดๆอยู่นะครับหูน้อยๆขาน้อยๆแล้วคนก็ว่างัวไอ้ ดูกหมูงัวดูกหมูนี่เป็นงัวที่ จ่อยยาก เนื้อหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับแม่นี่บันท้ายหนาตึบด้วยครับนี่ บันท้ายหนาตึบ ส่งหางนี่ หอดเรียบร้อยมับเลยหางบันท้ายพุ่นนะครับเครื่องเพศอม นี่ครับเอาพี่น้องมัก สีแบบนี้ครับ
นมลงเหรอครับผม
เมียน ไก่นมไอ้พื้นนมเพื่อนเนี่ยก็เต่านมเนาะ
เต้านมมาแล้วครับ
เต่านมมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เตรียมเตรียมให้ลูกเนาะเอาสองตัวนี่ครับ ม่านสูสีกัน
เจ็ด ครับผมเจ็ดกับแปดเดือน
ตัวนี้พ่อได้ก็ลืม
ตอนนี้มัทดอครับ
ตัวนี้มาทาดอตัวนี้
ตัวนี้พริกแดงครับ
พริกแดงอ้าวแล้วไอเอเช่ครับยังก็เฮ้อ
เอส
มาทาดอ
มัทดอครับผม
มาทาดอ
มิสเตอร์มัทดอ
มัดมิเตอร์มาทาดอ
ที พี
ที่พี่ที่พี่ครับ
ที พี ห้าสองแปดครับ
เออตัวนี้ที่พี่หาสองแปดพี่เนาะรหัสเพิ่นบัดนี้เป็นเบิ้งตัวที่สามนะครับเนาะ
นี่ครับแม่นี่
แม่นี่กำลังเอาบ่ได้ผูกเชือกที
ว่าได้ผูกเสื้อครับนมลง้
โอ หนาครับบัดนี้มาเบิ้งประเภทหนาเด้อครับบัดนี้ นั่นหนากกขาใหญ่ๆครับได้ย่างเบิ้งได้บัดนี้พี่น้องบัดนี้ นี่ตัวที่สามนะครับเนาะ อู้นมชัดเจนเป็นงัวท้องสาวบ่
ท้องสาวครับเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับผม
โอ้ยกดีเนาะแม่นี่เนาะ เอาครับเดี๋ยวสิเบิ้งไปทับกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่นทับสติงเล่ไม่ครับพอพันบักไงได้พี่น้องบาดสติงเล่ครับทับวันที่ยี่สิบกันยายนหกสี่ครับ กำหนดคลอดไว้สามสิบมิถุนายนหกห้าจากกันยายนมาฮอดเดือนมาฮอดจากเดือนก่อน ทับไปแล้ว
สี่ถึงห้าเดือนห้าหกเดือนนี่แหละครับ
อ่าครับประมาณห้าหกเดือนเนาะ
ครับผม
แม่นี่เป็นท้องสาวด้วยครับท้องกับสติงเล่
ท้องสาว นมลงแล้วครับ
นมเริ่มหูบเริ่มยังกันได้พี่น้องนี่ สูงหลายปานใดแม่นี่ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
โอ้มีร้อยสี่สิบบวกโอ้บรรทายหนาเนาะ
ครับผมงอดูกหมู
เป็นงวดดุบรรทายหนาครับแม่นี่ได้สด ได้หนาแม่นี่เนาะ
ครับผม
ราคาซ้ำใดนี่แม่นี่
ห้าสิบห้าครับ
โอ้แม่นี่ห้าหมื่นห้าพันได้พี่น้องนี่ห้าหมื่นห้าพันพี่น้อง ต่อได้เลยครับนี่
ต่อได้ครับ
ห้าหมื่นพันต่อได้ส่งให้พร้อมครับนี่
ส่งให้พร้อมครับ
โอ้ราคาดีราคางามครับมั่วแม่ม่านเด้อครับนี่
นมลงแล้ว
ผู้ใดตัวหนาสดดีไหมนี่เนาะ
ครับผม
หนาพุ่นนะครับหนา แข้งขาเล็บนี่สภาพนั่งฟ้านะครับเล็บนมเต้านมเริ่มเริ่มนั่นเลยเนาะเริ่มตึงอยู่เนี่ย
ติดดำ
นั่นพี่น้องเต้านมเริ่มตึง บ่ต้องห่วงว่าสิมันเด้อครับรับประกัน
รับประกันครับ
รับประกันท้องครับมีคลิปมีหยังตรวจให้เบิ่งเรียบร้อย
แมนครับถูกต้องครับ
ท้องทุกตัวนี่รับประกันหมดเนาะ
แมนครับ
อืมเอาครับราคาซ้ำนี่ครับบัดนี้ให้ไปเบิ่งแม่ม่านตัวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับนี่เอาใจสายขาวๆนวลๆนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นง้วแม่ม่านที่กันได้ครับนี่เพิ่นทับไอ้เจ้านี่ไว้นะครับเนาะนี่
หูครับครับ
ฮิวโก้โอ้ครับพอ พันบักไงนะปานจิงข้องเนี่ยพอดี เจ้าฮิวโก้ครับในท้องแม่นี่ เอาผมจะพาเบิ่งมือทับกันเนาะครับเนาะเจ้าคอยถามราคาเนาะ ทับไว้วันที่ยี่สิบพฤษภาคมหกสี่ครับ นี่กำหนดคลอดไว้ กำหนดคลอดไว้หมองใดน้อยเนาะบ่เห็น
เพิ่นบ่ได้เขียนไว้บ่ครับ
โอ้บ่ได้เขียนไว้ครับมีแต่ผสมไว้
ครับ
นับจากพฤษภามาฮอดมื้อนี้หกเดือนไปครับนี่
หกเดือนเข้าเจ็ดเดือนครับ
หกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนครับเนี่ย หกเจ็ดแปดเก้าไล่เอาเนาะอีกสามเดือนกับประมาณมีนาเนาะ
แม่นครับผม
แม่นี่กับประมาณมีนาแหละพี่น้อง
คุณครับครับนี่
ป๊าดเอามองดีมองงามเพิ่น
<laughs> น่วมลงแล้ว
มองเป็นตาอยากได้ไปเลี้ยงมันคุ้นดีพี่น้อง เปิดไว้สำได้ครับ
อันนี้สี่สิบเจ็ดครับห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้องห้าหมื่นเจ็ดพันนี่พี่น้องไปรุ่นเอาลูกฮิวโก้สิเป็นตัวแม่ตัวผู้ที่ท้องนะครับสวกมาสีสิวสีแดงสีแหลกแต่เบิ่งเอาพี่น้องเนาะ
ว่าดูกหมู
ใหญ่คักพอเพิ่นเนาะ
ครับผม
บัดนี้แม่เพิ่นก็คุ้นคุ้นเป็นงัวลูกใดนะฮะ
ว่าลูกแรกครับสาวทองแรก
โอ้ได้สดเลยเต้เนาะ
แม่นครับ
อืมได้สดเด้พี่น้องขาวนี่นวลแบบสะอาดตาเลยเนาะ นิสัยดีครับงัวแม่นี่สภาพเล็บ นี่ครับดีเล็บดี ครับนิสัยคุ้นเชื่องดีพี่น้องจังสิซื้อไปลูกหลาน บายเล่นจุงเล่นได้เนาะ
ครับผม
จุงกินยงกินยาได้ครับนี่ บ่ฟุดบ่ฟัดบ่ตื่นบ่ทวงอีหยังดอกครับพี่น้องนี่พูดอ่ะ
วันไทยดีหางไงครับ
มึงว่าถ่ายก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้กกหางไงครับบันท้ายปันหมูตัวนี้แม่
ดูกหมูเลยครับของแท้เลยนี่
กกหางไงฝ้อยหางหนาครับ ฝ้อยหางอยู่เกือบจะหอดเรียบร้อยเนาะฝ้อยหางเป็นงัวเครื่องแดง
ครับผม อม
อมๆนะครับเป็นงัวเครื่องแดงอมๆกับประเภทขาวๆนวลๆแหละพี่น้องผู้มักแบบแบบนี้เนาะครับรุ่นเอาฮิวโก้นี่ บ่แน่ได้ออกลูกมานี่เห็นอยู่ได้หมูแดงๆ
แมนครับ
ขาวๆออกลูกแดงจังครึ่งนี่ เอาครับแม่นี่ห้าสิบเจ็ดเนาะ
แมนครับผม
ห้าสิบเจ็ดเป็นงัวทองแรก งัวสาวนิสัยดี
โอ้ยคุณค่ะครับ
พูดนะครับพี่น้องเบิ่ง งัวคนสี่นี่ใครก็อยากได้ดอกนี่มัน
ออกตั้งเทเลอร์ครับ
คือว่า ซื้อไปจูงไปใส่ก็ได้ไหม
แมนครับมันขุ่นแห้งครับ
บ่ฟึดบ่ฟัดบ่ดึงมือเฮาเสียกบ่ได้หัดมือหัดขาเฮาได้นี่
อยู่ไกลไปไดก็ได้ครับ
จูงง่าย นี่ครับเล็บอู้แม่นี่ครับ ผู้มักสีจังสีครับหลังตรงเลยไหมแผ่นหลังกว้างครับหลังตรงแผ่นหลังกว้างนี่แหละพี่น้องงวดตัวใดมันคุ้นๆเท่ากับเบิ่งได้คักคัก นี่ครับ อ่ะราคาสำนีครับต่อเอาแล้วจังค่อย ให้ไปส่งให้พร้อมเนาะ
นั่นครับผม
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันสีขาวๆสะอาดตา
ครับ
ตัวต่อไปครับบัดนี้
ครับผมอายุดยอย
ตัวต่อมาครับบัดนี้ ไม่เยี่ยมเครื่องดำปีเลยครับ แม่นี่ เครื่องเพชรดำ ง้อเหยียบกำลังสีแดงนี่ครับนี่ มันเท่าเอ็นแดงน้อยๆครับ <laughs> บ้านแดงหลายนะพี่น้องเนาะ เป็นง้อแม่ม่านแม่ทองเอาเบิ่งครับตัวนี้สีทับพอได้ไปเนาะครับเนาะ ทับพอนี่ครับเบิ่ง
สติงเล่ครับ
สติงเล่อีกแล้วพี่น้องโอ้แดงจึงคืนนะครับออกมาเอาแม่นี่นะครับขอบหูดำ ใส่กำไรขา หน้าขามีดำนะครับขอบขาดำ
กกหางไงมัน
นมชัดเจน เครื่องเพศนี่ดำล่ามครับ หูขอบหูดำลึกนะครับแม่นี่ ดำลึกพอสมควรเนาะครับก็ติดบนมาหลายเติบ นมนี่ ชัดเจนดี งัวสาวบ่ครับนี่
งวดลูกสองครับผม
โอ้งัวลูกที่สองติ
ครับผม
โอ้เนื้อหนังมังสาดีครับแม่นี่
บันไทยก็ดีคุณเชื่องคือกันครับนี่
ประเภทพี่น้อง มักกกหางใหญ่ๆเครื่องเพชรดำๆบรรทายใหญ่ๆนี่ครับเพิ่นนี่ครับนี่ เป็นงัวลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องรุ่นเอาสติงเล่ครับนี่ลูกตัวที่สองในท้องเพิ่นความสูงก็อยู่ที่
ร้อยสี่สิบบวกคือกันครับ
มีร้อยสี่สิบบวกเด้อครับงัวอยู่นี่เนาะ
ครับผม
เอาเบิ่งมือทับจักหน่อยครับทับวันที่เก้าเดือนเจ็ด ปีหกสี่ครับกำหนดคลอดในวันที่สิบแปด เดือนสิบสองเนาะปีหกห้า
ครับผม
กะ ปีหกห้ากะเพิ่งทับได้ไทยนี่
สามเดือนครับสองสามสามเดือนกับสี่เดือนนี่ครับ
โอ้เพิ่งทับซ้ำนี่เลยเนาะ
ครับผม
นี่ เดือนสองหรือเดือนสิบสอง
เมเมษาอันนี้เมษาครับแปดเมษาสิบแปดเมษาไหมครับหกห้าไหม
แปด โอ้ ว่าแม่นเลขสองเนาะ <laughs> ตาถอดแว่นตาออกเป็นสี่เลยผม <laughs> ถอดแว่นตาออกมึงมึงเรื่องเลย เมษาหกหาครับ ผมพอดีมาคำนวณเบิ่งกับมือทับนะมันคือโดนแท้เลย
ครับผม
เอาพี่น้องบอกไหมเด้อบอกไหมนะครับเนาะตาผมถอดเป็นตาออกมาเลยบ่ชัดทับวันที่เก้าเดือนจิตปีหกสี่
ครับผม ครับ
บัดนี้กำหนดคลอดวันที่แปดเดือนเมษา ปีหกห้านี่ชัดเจนแล้วครับพี่น้องบัดนี้แม่นี่เอาไปรุ่นเอาเลยครับสติงเล่ แดงแดงสมสมซ้ำไดลูกเพิ่นนี่คันแม่นลูกออกตัวแม่มาแดงจึงครึ่งเนาะ
ครับผม
นั่นหนาจนจนครับโอ้แม่นี่ถือว่าได้
ครับ
ได้สดดีอยู่ครับได้เนื้อหนังมังสาดีแม่นี่เมืองกามเมืองกามขามันเพิ่น กล้ามเนื้อหลายครับแม่นี่
บันทายดีครับ
อืมกล้ามเนื้อหลายบรรทายงามครับ
เชื่องความครับ จูงกินยาได้บ้าง
มองดีมันมองจูงไปกินก๋วยเตี๋ยวได้เลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผูก ผูกใส่ก็ได้จูงไปใส่ก็ได้แมงสิเนาะบ่ตื่นบ่ท่วงบ่หายบ่ฟืดบ่ฟัด
ครับผม เรียบยาก็ดี
อืมได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บ่แม่คอแม่ค่ายครับแม่จังสี่เนาะ พอดีๆยัดไว้ให้พี่น้องเอาซื้อไปนี่ผมว่า มีกำไรแน่นอนครับลูกออกมานี่พี่น้องรุ่นแค่ว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้นะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าแม่นตัวแม่หน้าหนาจนโอ้พี่น้องสร้างเม็ดเงินสร้างกำไรพี่น้องแน่นอนเลยผมว่านี่พูดอะ เนื้อหนังดีเป็นงัวไทย กสิติดบางมันมันแน่อยู่เด้เนาะเพราะว่าพวกขามใหญ่ไหม เนี่ยงัวไทยใหญ่ไทยกลางๆเขานี่แหละพี่น้องพูดอะ อ๋อดีดีดีตัวนี้ หนังหนาเนื้อหลาย ออกเป็นมัดเป็นมัดเลยครับเนาะนี่
ครับผม
คุณดีวันนี้เบิ้งอีกทางไหนครับตัวต่อไปทางคุณบ่
ราคาครับ
โอ้ท่านพันถามราคาดิไม่บอกจะลืมถามราคาบัตรราคาครับ
ห้าสิบหกครับ
ห้าหมื่นหกพัน
ครับผม
อยู่อยู่ในเกณฑ์นี้บัดเนาะ
แม่นครับผม
ห้าหมื่นหกพันเอาพี่น้อง เบิ้งมานี่หรือตัวต่อไปนี่ข้อมูลใดบ่ตรงบ่ถูก บ่ชัดเจนก็โทษถามเลยเนาะ
โทรถามได้ครับผม
อืมโทษถามเลยนะครับเนาะ บางครั้งบางข้าวผมก็ เว้าล่วงไปได้ลางเทียก็ได้ <laughs> ข้อมูลอาจจะบ่ตรงหรือ ลืมหยังไปบางส่วนจังซี่เนาะอืมเอา ก็โทษถามได้แหละครับโทษถามเจ้าของงัวพลดนะครับโทษถามครูต้นนี่ละ
ครับผม
เพิ่นก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอีกได้เนาะ อ่ะบัดนี้ไปเบิ่งแม่ต่อไปเลยเนาะ
อีกแม่นึงอีกเพียงพี่ครับ ตัวนี้อยากตื่นแนวมันมากไหม
ตัวต่อมาเด้อครับบัดนี้พูดน่ะไม่นี่ประเภทหนาเด้พี่น้องบัดเนี่ย หนาเงา
ไงครับ
ใหญ่ <laughs> สูงร้อยแปดแปดร้อยสิบห้ามั้งนี่เนาะ
ได้สี่สิบเจ็ดครับ
ฮะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
วัดแล้ว
แม่นครับ
ไม่แม่นดีพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
แข้งขาใหญ่ครับครับ
แข้งขาใหญ่นมก็ใหญ่พร้อม เป็นงัวลูกใดน้อยหน่อยทอง
เป็นง้อลูกสองครับผม
ลูกตัวที่สอง พ่อได้แล้วครับถ้าไปนี่
นี่ภาพ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับแต่ว่าอันแต่ว่าใบเพิ่นลืมเอาให้มา
เค โอ้พี่น้อง เคเอฟ
เดี๋ยว
สามหนึ่งสิได้ใบเด้บัดนี้เนาะ
เดี๋ยวใบสีมาตามหลังครับ
โอ้เพิ่นว่าสิมาให้อยู่
แม่นครับเพิ่นส่งใบมาให้อยู่แต่ว่าอันผมเพิ่นลืมเอาให้น้ำน้ำน้ำรถมาไหมครับ
อืม
เค เอฟ
ท้องไหนก่อน
ท้องสองครับ
ราคาเปิดไว้สั้นไปหน่อยเนาะ
หาหมื่นเก้าครับ
โอ้ราคาบ่บอกเลยตัวเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นสองครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้
หาหมื่นเก้าครับหาหมื่นเก้า
โอ้ห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้าพันครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแม่นี่หนาได้พี่น้องเด้อ
เพิ่นสิมี มีติงนมเลยครับจักหน่อย
นมมีติงหน่อยหนึงดิ
ครับผม
โอ้
ฟังทางพี่ครับ
โอ้นมทางคุณครับนั่นนั่นนั่นครับ
ตื่นแน่จังหน่อย
อู้ ใหญ่ครับใหญ่ หมูจูงไปพุ่นแล้วครับ
ฝ่าน้ำมูครับ
หมูจูงพุ่นเลยฝ้าวน้ำหมูเนี่ยบัดเนี่ย เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลย โอ้ผูกไว้แล้วเตะ
ปลูกไว้แล้วครับ
โอ้ครับนี่โตนเบิ่งเบิ่งเบิ่งหลังปีเลียดเนาะไม่เนาะ
ครับผมมีติ่งนมทางนี่
นะ ผักติ้งติ้งฝั่งนี้เนาะล่มเนาะ
ติ่งเดียว
โอ้มีติงนึงครับนี่มีนี่บอกกันเนาะ น้องตั้งโจโก้ครับเนื้อหนังหนาครับแม่นี่ ขาใหญ่โอ้เป็นตาให้ลูก แดงครับถึง
ให้ลูกแดงครับมันเป็นไอ้บวชพร้อมครับ เครื่องผมดำ
เครื่องดำโอ้มันบ่
ครับผม
เบิ่งข้างล่างพี่น้อง โอ้บันไทยแม่เบิ่งบันไทย บันไทยนะตึบกกหางไงพูดอ่ะแหมเนี่ย เมียบอกไงราคาอยู่หาสิบเท่าก่อน
หาสิบเก้าครับ
หาหมื่นกว่าพันในพี่น้องนี่แม่ พี่น้องก็ต่อเอา
ครับผม
แล้วก็ส่งให้พ่อแม่นี่แม่
ส่งให้พร้อมครับ
อืมสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นงัวสีขาวนวลในพี่น้องเด้อ กกหางไงครับฝ้อยหางงามตัวนี้เนาะ
ครับผม
เนี่ยครับฝ้อยหางยาวอดลาดแล้วค่อยหางตรงดีครับ
กินหญ้าเก่ง
สภาพเล็บนี่ดีครับ บ่มีสีบ่มี บิดบ่มีเบี้ยวเนาะบ่สิเป็นเล็บน้อยเล็บใหญ่เนาะครับเนาะ
นี่ติงนมทั้งใหญ่
ดิ่งลงมาอยู่ทางนี้เดี๋ยวไปเบิ่งติงจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่โอ้โหนี่จับติงน้อยๆเลยครับนี่
ครับ
เอามีติงน้อยๆติงหนึง
ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนครับ
อีกบ่ดน
อีกข้อโดนเก้สามหนึ่งแทนแน่นอน
แต่ สามหนึ่งแท้แน่นอนแต่ว่าใบนี่สิตามมาที่หลัง
แน่แน่นอน แมนครับ
เพราะว่าบ่ได้บ้านพร้อม
ผู้เฒ่าเพิ่นลืม
อืมโอ้พี่น้องพี่น้องเอามีใบสุโตครับมี รับประกันให้สุโตเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ก็รับประกันคือกันครับ ขั้นบ่อทองบ่อหยังกันก็ขึ้นง้อขึ้นง้นกันเลยพี่น้อง
ครับ ผมมีวิดีโอตรวจท้องให้เบิดครับ
เออตัวนี้ก็มีวิดีโอตรวจเนาะโอ้หนังหนาครับตัวนี้หนังหนาเด้อพี่น้องเด้อนี่
แมนครับผม
ได้หนังหนาครับตัวนี้
ได้หนังหนาได้ไงได้เงา
พูดอะ พูดอะเต้นลงให้หน้าเทิงเง่าเทิงหนา อ่ะราคาซ้ำนี่เป็นตะเหรียญเป็นตะลุนพี่น้อง
ครับ
วันนี้อีกอีกแม่นึงกันบ่
แม่นึงครับแม่ท้องสี่เดือน
เอาไปเบิ่งอีกแม่นึงนะพี่น้องเนาะแม่แม่ลูกบ่คือแม่ม่าน
อันแม่ม่านครับท่านลูกเพิ่นเป็นกัด
โอ้เป็นงัวแม่ม่านที่ว่าลูกเพิ่นเป็นกัดเนาะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
แม่ลูกมันวางเลยครับเข้าใจครับ
เอาครับบาทเนี่ย มาเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผู้นี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ตัวนี้
แม่น
โอ้ แม่ไทยลูกกัดมันบ่
ครับผม
นี่เด้อครับลูกสาวเพิ่นโอ้แม่นี่คือทรงลูกดีถึง
ส่งลูก
เบิ่งมันไทยครับนะ
<laughs>
ลูกมันจังไดครับราคา สามพันสิบห้า
ครับผม
เอาพี่น้องสามหาเนาะ
เป็นกัด
พูดครับเป็นลูกกัดเด้ครับนี่เอาพี่น้องสายกัดนะครับ อ้วนตัวรู้ดีถึงเหรอเดี๋ยวเบิ่ง โอ้เป็นตาหักเจ๋ไหมมันก็คุ้นดีแล้วเนี่ย
คุณดีครับ
ไปแล่นไปเบิ่งคุณอ่ะเบิ่ง แขนโจ้ก้อพี่น้อง สามสิบห้าแล้วครับบัดนี้มาเบิ่งแม่ได้ครับบาทเนี่ย
ครับผม
แม่ท้องจักเดือนก่อน
สี่เดือนครับ
โอ้แม่หัวแม่นี่เป็นให้ลูกดีตัวนี่ท้องสี่เดือนพะนะ ท้องสี่เดือนเอาตื่นตื่นเสียแดง <laughs> บ่เป็นหยังนะครับ สูงกับสี่ร้อยสามสิบกว่าเนาะ
แม่นครับ
ท้องสี่เดือนเปิดไล่ไว้ทะลาเท่าไหร่ครับนี่
สามสามสิบห้าครับ
โอ้สามสิบห้าเอาพี่น้องสามสิบห้านี่ เงินส่งเงินเศษครับพี่น้องไปเลี้ยงไว้ครับเบิ่งการส่งลูกเพิ่นนะครับพุ่นนะเบิ่งส่งลูกแม่งามแท้แม่นี่เนาะ ลูกดำลูกแน่นโจโก้ไว้พี่น้องหนาตึ๊บเลยลูกเพิ่นนะ ก็เป็นงัวแม่ตัวหนึ่งเนาะครับเป็นงัวไทยที่ส่งลูกดี พี่น้องกลับไปรุ่นเอาตัวได้ท้องเนาะเป็นทับโค้มตัวไว้ครับ ตัวละสามสิบห้าเลยเนาะ
แม่นครับ
อยากได้ลูกงามๆสามสิบห้าอยากได้แม่ท้องสี่เดือนสามสิบห้าพี่น้องเอา มักลูกหรือมักแม่ <laughs> แล้วแต่ผู้มักเนาะอืม
ครับผม
แล้วแต่ผู้มักเด้อครับบัดเนี่ย แต่ว่าแม่เพิ่นก็แน่นดีเด้
แน่นดีครับท้องแล้ว
ท้องสี่เดือนแม่ก็แน่นส่งเดียวกันกับลูกเพิ่นล่ะเพิ่นน่ะลูกย่างอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเพิ่นล่ะ
ครับงวดงวดงวดตานี่เดี๋ยวจะมาโทรหาผมได้เลย
เออ
โทรหาผมได้เลย
ก็โทรหาคุณต้นนี่เนาะ
ครับผม
ผูกไว้น้ำกันเลยพี่น้อง
ครับ
อ่าราคากะนี่ละเพิ่นบอกกันไว้แล้วล่ะพี่น้องอืม เอาบัดนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับเนาะก็ขอให้เรารอสวยๆเรื่อยๆ เงินทองเหลือใส่อ่างถงเด้อพี่น้องเด้อเอาคุณต้นมีหยังฝากพี่น้องเฮาสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะ
ครับ
อ้าว
ครับ ครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับผมอันพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ป้าน้าอานะครับผมที่โทรมาทักเฟซมาหรือว่าสอบถามผมมาทางไลน์นะครับผมก็สิยินดีตอบให้บ่สุกคนครับสิพยายามหาให้ได้ตามสเปคได้ตามที่ต้องการครับผมอ่าคันบางทีราคางัวมันมาสูงผมก็ว่าว่าไว้ตามตามตามราคางัวที่ต้นทุนเพิ่นมานะครับเนาะแต่ว่าอันใดมาต่ำผมก็สามารถแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปแบบว่าได้ไปเลี้ยงได้ไปเลี้ยงดูได้ครับอ่าสมมุติว่าสมมุติว่างัวมาจังซี่ผมบ่แม่นว่าผมเว้าราคานี้แล้วผมสิเอาเลยเด้ครับผมผมก็ฮ้องไว้เพื่อที่แบบว่าให้พ่อพี่แม่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักก็โทรมาสอบถามมาต่อรองได้เสมอครับผมอันเว้ากันได้ต่อกันได้แล้วราคาที่เว้ากันรวมส่งพร้อมครับผมส่งได้พร้อมครับฮอดหม่องฮอดบ้านเลยครับผม
อืม ครับ
อ่ากะสุดท้ายนี้ผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกภาคทุกจังหวัดนะครับเด้อที่มาติดตามผมแล้วก็เป็น เอฟ ซี แล้วก็แล้วก็โทรหาผมโทรมาเล่นน้ำผมทักไลน์ทักหยังมาหาผมผมก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับอ่าครับคลิปนี้มีแต่ง่วแม่มัน
ครับผม
<laughs> มีแต่เขาทาเลยพี่น้องราคากับพ่อฟังพ่อเบิ้งแหละเอา ก็พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคุณต้นเนาะ
ครับผมครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวคลิปนี้อนันต์ตัวกับผู้ต้นสวัสดีครับ